สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเราช่องพังกองนะครับ วันนี้ก็จะ พามาเดินออกกำลังกายนะครับ อาบน้ำเสร็จนะครับ พาเขาเดินกินหญ้านะครับ มาเลยมา มาเลยมา นี่ครับ พังกองเงินของเรานะครับ มาเร็ว นี่ครับพาเดิน ออกกำลังกายนะครับ ตอนสายๆนะครับวันนี้ แกก็อ้วนท้วนมากเลยนะครับ พาเขาเดิน กินหญ้า นะครับวันนี้ นี่ก็ ร้อนนะครับอาบน้ำเสร็จก็เดินออกกำลังกายนะครับ นี่ครับ มาเร็ว จะพา เขาไปอยู่ ที่ประจำของเขานะครับ มาเร็ว ครับ อาบน้ำเสร็จก็จะพาไปอยู่ที่ประจำของเขานะครับ ตอน สายๆนะครับ นะครับ ให้ดูครับไปมาเลยคุณยายมานะครับ จะให้ดูนะครับ มาเร็ว ไปเร็วคุณยายนะครับ ให้ดูครับ บรรยากาศนะครับ ตอนสายๆนะครับ บรรยากาศ มาเร็วคุณยาย มาเร็วมา นี่ครับ จะพาไปอยู่ที่เขาอยู่ประจำเขานะครับ ก็จะพาเขาเดินกินหญ้านะครับ หญ้าก็สวยมากเลยนะครับนี่ครับ วันนี้ก็ร้อนมากเลยนะครับ มาเร็ว นี่ก็ให้เขากินหญ้าก่อนนะครับ เติมพลังก่อนนะครับ ก่อนจะไปถึงนะครับ ถอย ไหม มาเร็วมานะครับคุณยายก็อ้วนมากเลยนะครับ ถอย ไหม ไปเร็ว ถอยเร็วถอย ครับ บรรยากาศนะครับ ถอย นะครับ เราจะพาเขาอยู่ ที่ประจำของเขาอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ก็จะพา วันนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ถอยเร็ว ให้ดูสวนหญ้านะครับ สวนหญ้านะครับ ดูสวนหญ้านะครับ รอบนะครับ สวนหญ้านะครับ นี่พังกองเงินนะครับ ตอนนี้ก็ร้อนมากเลยนะครับ มา เราจะพาเขาอยู่ไปที่ประจำของเขานะครับ มาเร็วคุณยาย มา ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ มาเร็วมา มา มาเร็วมา ที่ประจำของคุณยายนะครับ มา ตอนนี้ก็ร้อนมากเลยนะครับ มาเร็วมา อันนี้ก็บรรยากาศ มาเร็วมา ใกล้จะถึงแล้วนะครับ มาเลยมา อันนี้ก็ที่อยู่ของพังกองเงินนะครับ นั่นก็คุณตานะครับ คุณตาครับทำอะไรครับคุณตา
นอนครับนอนโอ้ย
คุณตาก็นอนมานอนรอนะครับนี่ครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณตาครับ นี่ก็ที่อยู่ของพังกองเงินนะครับ ผมมีสับปะรดด้วยนะครับให้เขากินนะครับ นี่กับคุณตานะครับ คุณตาทำอะไรครับ
นั่งอยู่ครับนั่งอยู่รอดูอยู่ทาง
คุณตาก็จะมานอนเฝ้าเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ของพังกองเงินนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ไลค์กดแชร์ให้ด้วย
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมครับ